สวัสดีทุกท่านช่วงบ่ายนะครับ ทุกท่านก็มาดูแลลูกๆของเรานะ นอนตื่นแล้วนะครับผมลูกขี้ขนละ ดูสิครับทุกท่านมีรูนิดนึง ดุดออกมาเต็มตูดกระด้งเลย เห็นไหมครับเนี่ย ไม่ชัดนะกล้องเล็กนะอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เต็มเลยเห็นไหมครับทุกท่านเต็มตูดกระด้งเลย เยอะมากนะครับทุกท่าน <laughs> นี่ครับ กระด้งใบนี้ถ้าเป็นนอนใหญ่หูคำว่าจะได้ประมาณ10เขามาหาทางนี้เนาะมาตรงรูเลยนะเพราะมันมีรู <coughs> มีทั้งหมด15 18กระด้งนะทุกท่านกระด้งละ10ก็จะประมาณ180นี่ครับทุกท่าน แบบว่า เกิดเยอะมากทุกท่านเห็นไหมครับ <laughs> ที่แบบว่าไอ้ไข่ที่ติดกระด้งทุกท่านเยอะจริงๆนะเดี๋ยวเราพยายามเอาลูกออกลงมายังไงเนี่ยเดี๋ยวเอาใบหม่อนที่หั่นแล้วก็ค่อยๆกวาดกวาดลงเนาะ ดูสิครับอันนี้ก็เยอะนะครับทุกท่านนี่ เยอะมากนะครับผม ด้านในนี่มีอยู่10ด้งนะครับผมทุกท่านนะครับ แต่ละอันมีแต่ลูกทั้งนั้นเลยนะครับนี่ <laughs> นี่ก็ลูก <laughs> มีแต่ลูกทุกท่าน10นะครับผมนี่ซ้อนอยู่ด้านล่างนี่ก็ใช่นะครับนี่เต็มนะครับผม ด้านบนอีก อยู่นี่10กระด้งทุกท่าน10กระด้งด้านนอกอีก8นะครับผม เดี๋ยวเราจะให้อาหารแล้วเราจะเสียขี้ออกขี้ยังกองอยู่เลยแล้วก็จะขยายออกนี่ถ้าขยายเนี่ยผมคำว่าตอนนี้จะได้ประมาณ50ด้งแล้วล่ะครับทุกท่าน นะครับผมเดี๋ยวเราขยายเนาะเดี๋ยวเคลียร์ลูกๆก่อนหล่นบดนะครับผมสงสัยหิวดูสิครับนี่เต็มตูดโอ้สงสารเดี๋ยว ต้องหาวิธีการนะครับผม